ครับตอนนี้ก็มาถึง อี พี ที่หกนะครับซึ่งเราได้เกริ่นนำไปในหลายตอนนะครับเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม Arduino เพื่อเอาไปขับมอเตอร์แบบ บี ซี นะ BLDC นะครับก็คือ ดี ซี Brushless นะครับซึ่งมีใช้อยู่ ทั่วไปนะครับหลายแห่งเช่น Air Inverter Air Inverter เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคอยเย็นก็จะเป็นมอเตอร์แบบ Brushless นะครับหรือ BLDC นะครับ เราสามารถเขียนโปรแกรม Arduino ไปควบคุมมันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบนะครับคอยร้อนนะครับแล้วก็ในคอมเพรสเซอร์เองนะครับ ในคอมเพรสเซอร์เองก็จะเป็น มอเตอร์ที่อยู่ในคอมเพรสเซอร์นะเป็น BLDC นะครับซึ่งเป็น brushless เช่นกันนะครับ เราก็อาศัยจากบอร์ดเดิมนั่นแหละครับนะฮะซึ่งเราได้เคยเขียน Arduino ไปแล้วนะครับ บอร์ดเดิมเป็น Arduino นะครับ ซึ่ง เมื่อก่อนนี้เราจะใช้ Arduino นะครับ ใช้บอร์ด Arduino นะครับลักษณะนี้นะครับ Arduino นะครับ แล้วก็ เมื่อเราจะมาเขียน เป็นขับมอเตอร์นะครับแบบ BLDC นะครับผมก็เลยจะต้องเปลี่ยนนะครับนะฮะเปลี่ยนเป็นอีกเบอร์หนึ่งนะครับเป็น เอส ที เอ็ม แปด นะครับ เอส ที เอ็ม แปด เมื่อเปลี่ยนเป็น เอส ที เอ็ม แปด นะครับ มันก็ต้องออกแบบแผ่นปริ้นนี่ใหม่นะครับอันนี้ผมเอาเอาตัวเดิมนะครับเอาตัวเดิมมาดัดแปลงเอานะครับซึ่งมันจะโยงสายระยงระยางเยอะมากนะครับข้างหลังนี่ก็จะมีสายเยอะนะครับ นะฮะ นี่มีสายระยงระยางเลยนะครับ นะเราต้องออกแบบปริ้นใหม่นะครับ ซึ่งถ้ามันเป็น Arduino นะครับ ซึ่งเป็น เอ ที Mega สามสองแปด อย่างนี้นะครับ ก็ เนื่องจากผมเห็นว่านะครับมันทนสัญญาณรบกวน ไม่ได้ดีนะครับเท่ากับพวก เอส ที เอ็ม แปด นะครับก็เลยอาจจะเปลี่ยนมาเป็น เอส ที เอ็ม แปด นะครับแล้วก็อนาคตก็จะเปลี่ยนเป็น เอส ที เอ็ม สามสิบสอง นะครับเพราะฉะนั้นเรา หัดเขียนโปรแกรมนะครับแต่เราไม่มีบอร์ดรองรับเนี่ย มันก็จะเขียนไม่ได้ครบถ้วนนะครับมันจะทดลองไม่ได้นะครับในที่นี้เราสามารถทดลองได้นะครับเรามีต้นแบบอย่างนี้นะครับ เราปรับปรับเฮิร์ตนะครับขึ้นลงได้นะครับก็ดูใน scope นะครับ เนี่ยถ้าผมปรับเฮิร์ตต่ำนะไอตัว ตัว sine wave นะครับมันก็จะต่ำนะครับหมุนไปนะครับนั่นเป็น volume นะครับ เป็น volume อย่างนี้นะครับ หมุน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 นะครับ ไปถึงหกสิบเฮิร์ตซ์มา สูงสุดที่หกสิบเฮิร์ตซ์นะครับแต่ ดี ซี Brushless ไม่ใช่หกสิบเฮิร์ตซ์นะครับอันนี้มันเป็นโปรแกรมเดิมซึ่งเป็นใช้ขับ Induction Motor นะครับเราเอามาทดลองบอร์ดก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องออกแบบแผ่นปริ้นนะครับออกแบบแผ่นปริ้นตัวเนี้ย ให้ มี output นะครับที่จะไปขับ ไอ จี บี ที เนี่ยหกช่องเหมือนเดิมนะครับ ใช้ หก ช่องเหมือนเดิมนะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม หก ช่องเหมือนเดิมนะครับ แต่เราต้องเสริม ออีก สาม ชุดเป็น Input นะครับสำหรับ Hall Sensor นะครับ Hall Sensor ผมได้เกริ่นนำไว้แล้วว่าเราจำเป็นต้องมี Hall Sensor ถ้าไม่มี Hall Sensor นะครับ มันจะต้องมีตัว B บี เอ็ม เอฟ นะครับนั่นก็คือตัวจับ แรงสะท้อนหรือว่าไฟสะท้อนกลับนะครับ เพื่อจำลองเป็น Hall Sensor นะครับ ก็ได้นะครับ แต่ยังไงก็ต้องมี Input อีก สาม ช่องนะครับ ทีนี้เรามาดูวงจรที่ผมออกแบบไว้แล้วก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ วงจรที่ออกแบบไว้แล้วนะครับ ที่ออกแบบไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลดนี้ลงก่อนนะครับ อันนี้คือวงจรที่ออกแบบไว้แล้วนะครับ ก็จะใช้ Arduino เอส ที เอ็ม แปด นะครับเนี่ยฮะ เอส ที เอ็ม แปด เอส ที เอ็ม แปด เอส หนึ่งศูนย์ห้า เค สี่ ที หก นะครับนะ เพราะฉะนั้นวงจรเนี้ยมันก็จะเป็นวงจรเดิมนะเพียงแต่ว่าผมเปลี่ยน เปลี่ยน ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับให้เป็นตัวนี้ไปนะครับ นะฮะอันนี้คือวงจรนะครับ การทำงานก็เหมือนเดิมนะครับ การทำงานก็จะมี output ออกมานะครับ หกเส้นนะครับ ตึ๊บตึ๊บ มันจะควบคุมยากนิดนึงนะฮะ จอเนี่ยอ่ะโอเค อันนี้คือ output นะครับ นะก็จะมี enable ไอ จี บี ที นะครับ ไอ จี บี ที enable นะครับ เส้นหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมี U L U L V L W นะครับ แล้วก็มี H W S V S U ในหกเส้นนะครับ มีบวก สิบสอง โวลต์เพื่ออยากเข้าไปทำงานตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมี fault fault เนี่ยก็คือตรวจจับ error นะครับ หรือว่า current หรือว่า overload นะครับ กระแสเกินอะไรเงี้ย มันก็จะตัดไฟได้นะครับ อันนี้ก็คือ ground นะครับ ground อันเนี้ยสำคัญผมก็เพิ่มตัว input เข้ามาอีก สาม จุดนะครับ ก็คือ hall หนึ่ง hall สอง hall สาม นะครับ ก็จะเอามาเขียนโปรแกรมสำหรับ BLDC นะครับจำเป็นจะต้องมี hall หนึ่ง hall สอง hall สาม นะครับ ซึ่งเป็นตัว Hall Sensor นะครับ Hall Sensor นะครับสามจุดนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มี Hall Sensor นะครับ เราก็ต้องสร้างวงจรอีกวงจรหนึ่งมา ตรวจจับมาเซ็นเซอร์แรงสะท้อนหรือไฟสะท้อนกลับนะครับ เพราะว่าขดลวดเนี่ยถ้ามันอยู่จุดตำแหน่งของแม่เหล็กอย่างเงี้ยมันก็จะมีแรงสะท้อน แต่ถ้ามันอยู่ในช่องว่างมันก็จะไม่มีแรงสะท้อน เราก็จะจับเอาแรงตรงนั้นมาเป็น Hall sensor ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ วงจรทั้งหมดก็เป็นวงจรอย่างนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็ อ่าอันนี้คือแผ่นปริ้นนะครับ แผ่นปริ้น นะครับ ออกแบบไว้แล้วนะครับนะฮะเดี๋ยวจะส่งไปทำนะครับ อันนี้มันอยู่ในไฟล์อยู่นะครับ นะ เพราะว่าเราจะใช้ เอส ที เอ็ม แปด เอส หนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ เค สี่ ที หก นะครับ นี่ผมเขียนผิดนะหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ อ่าเนี่ยเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้เป็นโมเดลนะครับ เป็นโมเดล นะครับ เป็นโมเดลนะฮะ ลองส่งไปอันนี้ ถ้าไม่มีไอ้ตัวนี้นะ เราเขียนโปรแกรมแล้วจะไปลองยังไงนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นการเขียนโปรแกรมเราก็ต้องเตรียมอันนี้ไปก่อนนะครับ เตรียมเตรียมบอร์ดไว้ก่อนนะ ทีนี้เรามาดูนะครับ โปรแกรมเป็นอย่างไรนะครับเนี่ยผมเขียนไว้คร่าวๆแล้วนะครับ เขียนคร่าวๆไว้แล้วนะครับ เราจะอธิบายเป็นส่วนๆเลยนะครับ ตั้งแต่แรกเลยนะครับนะฮะ ก็บรรทัดแรกก็ผมเขียนว่า วี เอฟ ดี Inverter เขียนสำหรับบอร์ด เอส ที เอ็ม แปด เอส หนึ่งศูนย์ห้า เค สี่ ที หก นะครับ บางคน บางท่านยังไม่ได้ติดตั้งบอร์ดนะครับนะใน Arduino เนี่ยจะต้องติดตั้งบอร์ดด้วยว่าเราจะใช้บอร์ดเบอร์นี้นะครับไม่เราไม่ได้ใช้ Nano ไม่ได้ใช้ Uno Uno อะไรแล้วนะครับ เราจะมาใช้ เอส ที เอ็ม แปด เนี่ยเราก็จะต้องอติดตั้งบอร์ดที่เว็บไซต์นี้นะครับนะฮะเอาไปใส่ที่ Copy ตรงนี้นะครับ เอาไปใส่ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นะฮะตรงนี้นะครับตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็เราก็ไปที่ พอ Copy ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ไปที่ Tool นะครับ แล้วก็ไปที่บอร์ดนะครับ Board Manager นะครับนะเดี๋ยวมันก็จะโหลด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 นะฮะเสร็จแล้วเราก็ เขียน เอส ที เอ็ม สาม เอส ที เอ็ม แปด นะครับนะ เอส ที เอ็ม แปด เดี๋ยวก็ขึ้นมานะครับเนี่ยคือตรงนี้นี่ผมผมอ่า install ไปแล้วนะครับ หรือว่าติดตั้งไปแล้วนะครับ เขาจะให้อัปเดตแต่ผมยังไม่อัปเดตนะครับ ตอนนี้มันจะเป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์ พี สอง นะครับ จะอัปเดตก็ ก็ได้นะครับ แต่เราผมยังไม่อัปเดตนะครับ อัปเดตนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ อันนี้คือบรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองบรรทัดที่สามก็คือเราต้องเอาไฟล์นะครับคำสั่งของ arduino.h มาด้วยนะฮะนี่นะครับตำแหน่งนี้นะครับ arduino.h นะครับนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับเป็น เอส ที เอ็ม แปด timer นะฮะ tim หนึ่ง h นะครับ h อันนี้สำคัญเพราะว่าการจัดเตรียม Timer ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นการจัดเตรียมช่องนะครับ ที่จะให้ output ออกมาเป็น sine wave พี ดับเบิลยู เอ็ม sine wave นะครับหก channel นะครับ แบบ สาม channel และ เป็นสาม channel ด้านบวก แล้วก็สาม channel ด้านลบนะครับเป็นหก channel นะครับเพราะฉะนั้นการจัดเตรียมตัวนี้มันจะมีพารามิเตอร์เยอะ นะฮะถ้าเราจะมาสอนให้ตั้งพารามิเตอร์เนี่ย สำหรับ timer ตัวนี้นะครับ มันถ้าเป็นภาษาเครื่องภาษา bare metal อะไรเงี้ยเราจะเข้าใจยากนะฮะผมก็เลยเอา เขาเรียกว่า library อันนี้เขาเรียก library ของมันมาอันเดียวแค่นั้นเองมาอันเดียวนะครับแล้วก็ library ของจอแสดงผลอีกอันนึงแค่นั้นเองนะครับก็ไม่มีอะไรละนะฮะ นะฮะแล้วก็มาตั้ง define นะครับ number of point นะผมจะใช้ sine wave เนี่ยหกสิบสี่ จุดนะครับหกสิบสี่ จุดนะครับอ่าหกสิบสี่ จุด ถ้าเป็น sine wave เราก็เอาชุดนี้นะครับนะฮะแต่ถ้าเราจะเอา harmonic ที่ สาม เราก็จะเอาชุดนี้นะครับแล้วก็ปิดชุดนี้ไว้นะครับแล้วก็ slash ชุดนี้ไว้ แล้วก็เอามาชุดนี้ก็จะเป็น harmonic ที่ สาม ผมได้เกริ่นนำไว้แล้ว harmonic ที่สามเนี่ย เวลาไปขับมอเตอร์เนี่ย มันจะมีแรงบิดสูงกว่า sine wave ธรรมดานะครับก็แล้วแต่นะครับเราสร้าง sine wave ก่อนอันนี้ไว้ที่หลังนะครับก็แค่ เปิด slash ตรงนี้ปิด slash ตรงนี้นะแค่นั้นเองนะครับอันนี้มาดู define นะครับผมก็ define ไว้นะครับว่า L แอล ซี ดี นะครับจอ แอล ซี ดี เนี่ยก็จะมี หก เส้นนะครับหก เส้นจะมาใช้อะไรบ้างนะครับ เส้น อาร์ เอส ก็ใช้ พี ซี ห้า นะครับ แอล ซี ดี E นะครับ enable แอล ซี ดี ก็ใช้ พี หก นะครับแล้วก็อีก สี่ สี่ บิตนะครับสำหรับแสดงผลในจอ แอล ซี ดี นะครับก็คืออ่าก็จะมีบิตสามบิตสี่บิตห้าบิตหกนะครับเอามาเข้าอ่า สี่ ห้า หกเนี่ยมาเข้า พอร์ต ดี สาม ดี สี่ ดี ห้า อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่า ดี เจ็ด มันเราเราจะเอามาใช้เป็น สัญญาณ fault นะครับหรือว่า interrupt นะครับ overload นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็ define เป็น หนึ่ง พี ก็คือด้านบวกนะครับ หนึ่ง เอ็น นะครับช่องหนึ่งนะฮะนี่คือช่องหนึ่ง พี ดับเบิลยู เอ็ม ช่องหนึ่ง ช่องบวกช่องลบนะครับก็ใช้ พี ซี หนึ่ง พี ซี ซี พี บี ศูนย์ นะครับ ต่อมาก็เป็นช่องสองนะครับทั้งบวกทั้งลบนะครับช่องสามนะทั้งบวกทั้งลบนะครับผมมีเฮิร์ตสำหรับเอาไว้สำหรับตรวจจับว่า ความถี่ได้ตรงไหมนะครับก็ใช้ใช้พอร์ตพอร์ตหนึ่งนะครับพอร์ตหนึ่งนะครับเอาไว้ แสดงสัญญาณเฮิร์ตนะครับ ส่วนในบอร์ดนะมันจะมี แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับในบอร์ด blackboard เนี่ยนะครับมันก็จะมี แอล อี ดี อยู่แล้วก็คือ พี อี ห้า ก็ก็ก็ใส่ตามเดิมนะครับนะ แล้วก็จะมีสัญญาณ Input นะครับเป็น Start Stop นะครับนะ พี ดี ศูนย์ Start Stop อ่า พี เอส หนึ่งถึงทับสามเนี่ยหมายความว่าเราจะใช้ หนึ่ง เฟสนะครับหรือ สาม เฟสนะครับเป็น Input นะครับเราต้องใช้ jumper เอานะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี Output เป็นแฟนก็คือพัดลมนะครับ แล้วก็ ไอ จี บี ที Enable นะครับ ซี เจ็ด นะครับ Bypass นะ พี ดี สอง นะครับ แล้วก็จะมีอีก สอง Channel Input นะครับ ก็คือ Temp ก็คือตัววัดอุณหภูมินะครับนะฮะก็เราก็ใช้ใช้ใช้ที่ Channel ห้า นะครับ ส่วน วี อาร์ ปรับ speed นะครับนะ วี อาร์ ปรับ speed แล้วก็ ใช้ช่องช่อง สี่ นะครับ วี อาร์ Channel นะครับ ช่อง สี่ อ่ะคราวนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่ max frequency แล้วผมก็ตั้งไว้ที่ หกสิบ นะครับ เร่งสุดยังไงก็ได้แค่ หกสิบ นะครับ เพราะว่ามันเป็น induction motor induction motor เนี่ยมอเตอร์ธรรมดามันก็จะสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์แต่ถ้าเราใช้มอเตอร์ของอเมริกาหรือของญี่ปุ่นเนี่ย มันจะเป็น หกสิบ เฮิรตซ์เราก็ปรับได้ถึง หกสิบ เฮิรตซ์ได้นะครับ แล้วก็ เวลาเริ่มสตาร์ทเนี่ยจะเริ่มสตาร์ทที่ สิบ เฮิรตซ์นะครับ สิบ เฮิรตซ์ แล้วก็ไอตัวนี้นะครับก็คือตัวหารนะครับ ตัวหาร แปดนะครับ แปดหารด้วย หนึ่งศูนย์สองสี่นี่นะครับ มันก็จะเหลือประมาณ แปด เค นะครับ ก็คือผมจะใช้ พี ดับเบิลยู เอ็ม แปด เค นะครับ แปด เค นะครับ อันนี้คือวิ วินาทีนะครับ อ่าเป็นไมโครวินาทีนะไม่ใช่วินาที ไมโครวินาทีนะฮะ ก็คือ interrupt แปดครั้งนะได้หนึ่ง หนึ่งไมโครวินาทีนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็คือ บรรทัดนี้สำหรับ แอล ซี ดี นะครับ ตัว แอล ซี ดี เนี่ยเราต้องกำหนดด้วยว่า แอล ซี ดี เนี่ยขามันเนี่ยขา E เนี่ย ที่เรากำหนดไว้ตั้งข้างบนแล้วนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะฮะให้ตรงช่องนะครับ แอล ซี ดี นะครับ E นะครับ แอล ซี ดี อาร์ เอส นะครับ แล้วก็ ดี หนึ่ง ดี สี่ ดี ห้า ดี หก ดี เจ็ด นะครับ ก็ใส่ไปตรงนี้นะครับ ไม่งั้นมันก็แสดงผลไม่ได้นะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่าไอตัว library มันต้องการรู้นะครับว่าเราต่อขาไหนบ้างนะครับ อ่ะตัวนี้ก็คืออ่าก็จะมีตัวแปรซึ่งเป็นแบบ single phase นะครับ single phase นะครับสามเฟส single phase อะไร single phase นี่ผมผมใช้คำว่า single phase นะฮะ แล้วก็จะมี เขาเรียกว่า declare นะฮะ declare declare function ก็มี clock init ก็คือไปตั้งค่า clock นะครับ เรา clock ในตัวของมันเนี่ยมันจะ default ไว้ที่ สามสิบสอง เมกนะครับภายในนะครับ เราต้องการใช้ คริสตัลภายนอก แปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ เราก็ต้องไป init ให้มันได้นะครับ แล้วก็ pin init ก็คือขา pin ต่างๆเนี่ยเราก็อันไหนเป็น output อันไหนเป็น input นะครับ เราต้องเซตค่านะครับ อันที่สามเนี่ยจะยุ่งยากมากเลยนะครับ เราต้องศึกษาให้ดีนะครับ timer เนี่ยนะครับ ตัว timer เนี่ยมันมีพารามิเตอร์เยอะนะครับ มีที่สิ่งที่เราจะต้องใส่เยอะนะครับ ส่วนนี้ก็คือโหลดเอาไปเก็บไว้ไว้ในแรมก่อนนะครับ การที่เราจะให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้เร็วเนี่ย เราต้องเอาข้อมูล Data ของ Pure Sine Wave นะครับ เอาไปไว้ในแรมก่อน แล้วก็ให้มันทำงานกับแรม ถ้ามาไว้ข้างนอกอย่างนี้นะครับ ถ้ามันอ่านแล้วมันจะช้าครับ มันช้า มันอ่านช้านะครับ เราก็โหลดพวกนี้ไป การโหลดเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จำเป็นจะต้องคำนวณด้วยนะครับ คำนวณอะไรครับ คำนวณ amplitude นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ให้ amplitude สูงตลอดเวลานะฮะเราเอาขึ้นขึ้นอยู่กับความถี่นะครับ ความถี่ต่ำมันก็ amplitude ต่ำด้วยนะครับ ความถี่สูงอ่า amplitude ก็ขึ้นสูงด้วยนะครับนะอันนี้คือค่าของ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็เนี่ยมีสูตรนะครับอ่าอันนี้สูตรนี้ผิดนะครับ ผิดนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ แปด นะครับ อันนี้เราลอกมาจากไอตัว เอ ที เอ็ม สามสิบสอง นะครับนะแปดนะครับ หารด้วย หนึ่งศูนย์สองสี่ นะครับ หนึ่งศูนย์สองสี่ นะครับอ่าก็จะได้อ่าเจ็ด เจ็ดพัน กว่านะครับ หรือว่า เจ็ด กิโลเฮิรตซ์จุดเจ็ดจุดแปด กิโลเฮิรตซ์นะครับ เป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับอ่าและ พี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยก็จะถูกหารให้เป็น ห้าสิบ เฮิรตซ์อ่าเฮิรตซ์ตามเท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็จะอยู่ตัวแปร สาม ตัวนี้นะครับ สาม ตัวนี้นะฮะจะเป็นการคำนวณจากอ่าเจ็ดแปดหนึ่งสองเนี่ยแหละครับอ่าจาก พี ดับเบิลยู เอ็ม หลักเนี่ยแหละครับ ออกมาเป็นห้าสิบ เฮิรตซ์หรือกี่เฮิรตซ์แล้วแต่เราปรับนะครับ ก็คำนวณได้นะครับ แล้วก็มีตัวแปรต่างๆนะครับนะฮะตัวแปรต่างๆ อันนี้คือแรมนะครับแรมนะครับ number of point ก็คือ หกสิบสี่ ตำแหน่งเหมือนเหมือนกันนะครับนะฮะต่อมานะครับ มาถึง Setup ละนะฮะ Setup นะ Setup ก็ clock init นะครับทีนี้เรามาดู clock init นะฮะ ก็จะอยู่ในส่วนของ clock init นะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะอธิบายไว้นะครับนะฮะ clock init ก็คือเราต้องการจะใช้คริสตัลภายนอกนะครับ ก็จะใช้เป็นภาษา bare metal นะครับ หก ขั้นตอนนะครับนะฮะ อันนี้ต้องสำหรับท่านที่ไม่มีพื้นเลยเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องไม่ต้องไปกลัวมันนะครับ ผมเขียนมาให้แล้วเป็นตัวอย่างนะครับ แล้ววันหลังเนี่ยเราจะเข้าใจนะครับนะฮะไอ้คำสั่งพวกนี้นะครับ ค่อยๆเรียนค่อยๆรู้ไปนะครับ ถ้าท่านที่มาเรียนมาดูคลิปแล้วเนี่ยมันไม่เข้าใจเลยเนี่ยนะครับ ก็ ผมก็ คิดว่าควรจะไปหาศึกษาในเน็ตมีนะครับมีอาจารย์สอนหลายท่านนะครับสอนเกี่ยวกับการการเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับ หลายท่านเลยแต่ผมจะเขียนโปรแกรมเนี่ยก็หมายความว่าอธิบายพยายามให้เข้าใจนะครับแต่จะลึกซึ้งเท่าไหร่เราต้องเรียนนิดหน่อยนะครับต้องเรียนเพิ่มเติมนิดหน่อยเกี่ยวกับไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับไม่งั้น เราจะเขียนไม่ได้นะครับ เราจะเขียนได้แต่ให้ไฟกระพริบอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนต้องรู้นะครับว่ามันมันมันมีอีกหลายอย่างที่เราจำเป็นต้องเรียนนะครับอันนี้ผมจะใช้ภาษาของ bare metal ก็คือภาษาเครื่องนะครับเพราะว่าการ set clock เนี่ยมันเซตครั้งเดียวนะฮะเราไม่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 จำเป็นจะต้องไปเรียนรู้พอเซตมันเป็นแปดเมกะเฮิรตซ์แล้วก็จบแล้วครับก็ก็ไม่ต้องไปเรียนรู้มันแล้วนะครับก็มีอยู่แค่นี้นะครับ มีทั้งหมดหกขั้นตอนนะก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ส่วนวิธีการนี่ผมก็ คัดเอามาจากในเน็ตนั่นแหละครับนักคัดมาจากในเน็ตนั่นแหละครับถ้าเราใช้อินเทอร์เน็ตเป็นนะครับเราก็จะสามารถรู้พวกนี้ได้แต่ทีนี้เมื่อเราใช้เป็นเนี่ยเรารู้ปุ๊บเขาเอาออกมาให้ดูอย่างนี้นะครับเราก็ไม่เข้าใจนะครับ นะฮะด้านภาษา คอมพิวเตอร์เราก็ไม่เข้าใจแล้วก็ภาษาอังกฤษไม่เข้าใจอีกก็ก็ผมผมพยายามแปลให้เป็นภาษาไทยมากๆเลยนะครับ อ่าอันนี้คือ clock init นะครับ นะ clock init นะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับก็จะมี pin init นะครับ pin init นะครับ pin init นะครับ pin ก็คือขาต่างๆอันนี้อันนี้ง่ายนะฮะผมใช้ภาษาของ Arduino ทั้งหมดเลยนะครับเซตตัวนี้ให้เป็นสัญญาณ ขาเข้านะครับก็คือ input นะครับ pull up นะครับก็ง่ายๆนะครับตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยตามนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ง่ายเลยนะฮะพอเรา pin ได้แล้วเนี่ยเราไป stop bypass นะครับให้มันเป็น low ไว้ก่อนเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องอปิดสัญญาณพวกนี้ไว้ก่อนนะครับอย่าให้มันปล่อยไฟเข้า ซี พี ยู ไอไอตัว ไอ จี บี ที ก่อนนะครับพัดลมก็อย่าเพิ่งหมุนนะครับนะฮะ เนี่ยฮะก็ปิดไว้ก่อนนะฮะอันนี้คือ ภาษาของของ Arduino อยู่แล้วนะครับก็คือ Digital Write Bypass Low Digital Write ไอ จี บี ที Enable Low Digital Write Fan Low นะครับก็อันนี้คือ ตั้งค่าพินนะครับนะฮะ ต่อมานะครับก็เป็นการตั้งค่า timer แล้วโอ้โหอันนี้อันนี้แหละครับนะฮะแต่ก่อนตั้งตั้งค่า timer นะครับผมก็ไปอ่านก่อนนะครับว่า ว่าเรา jumper เนี่ยเป็นสามเฟสนะครับ สามเฟสหรือหนึ่งเฟสนะครับสามเฟสหรือหนึ่งเฟสนะครับ อันนี้ผมให้ตัวแปรผิดนะครับ อ่าเป็น three phase นะครับ คือ Arduino นี่มันมันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราตั้งตัวแปรผิดนะครับ มันก็ตั้งให้ใหม่นะครับ เนี่ยข้างบนเนี่ยผมตั้งผิดนะผมตั้งเป็น single phase นะครับ เป็น boolean นะครับเนี่ยนี่ฮะอันเนี้ยผมผิดนะฮะเนี่ยผมเปลี่ยนสักหน่อยเลย มันไม่ผิดหรอกครับ เพราะว่า compile ยังไงก็ผ่าน เพราะว่าไอ้ Arduino เนี่ย Arduino เนี่ยมันถือว่าเวลาเราเรียก ตัวแปรครั้งแรกเนี่ยมันก็ทำให้เลยนะครับ ไม่ต้องไปไปเสนอมันครั้งแรก ไม่ต้องไป declare มันนะครับ หรือว่าไปจองนะอันนี้เป็นจองนะผมเขียนผิด ถึงแม้ว่าเขียนผิดนะครับ มันก็มันก็ผ่านนะครับ เพราะว่ามันก็เอาตัวใหม่ไปนะครับ เพราะว่าผมเขียนตรงนี้นะก็เป็น three phase นะครับ นะฮะก็คือตัวไอ้บรรทัดนี้นะครับนะฮะ พอดีผมใช้ การอ่านแบบ แบบ digital read นะครับอย่างเงี้ยมันไม่ทำงานนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ อ่ามันไม่ทำทำงานสำหรับ pin นี้เท่านั้นนะครับ pin หนึ่งทับสามนี้เท่านั้นก็เลยใช้แบบ metal มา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 ช่วยนะครับ อันนี้คือการอ่าน pin ว่าเรา jumper เป็นแบบ single phase หรือแบบสาม phase นะครับ อ่าก็ ตั้งค่านะครับ ความถี่อะไรก่อนนะครับ เสร็จก็โหลดเข้าไปใน ใน buffer นะครับ แล้วก็แสดงผลนะครับ เอ ที เอ็ม แปด นะ แล้วก็ init timer นะครับ อันเนี้ย init timer อยู่ข้างล่างนะครับ init timer อยู่ข้างล่างนี่นะครับนี่ฮะ อันเนี้ยจะยาวมากนะครับ แต่ผมคอมเมนต์ไว้ทุกทุก ทุกบรรทัดนะครับ คอมเมนต์ไว้ทุกบรรทัดแล้วไม่ต้องห่วงนะครับนะว่าทำอะไรไปบ้างเนี่ยบรรทัดแต่ละบรรทัดเนี่ย ทำอะไรไปบ้างเนี่ยครับ เป็นภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเอาไฟล์นี้นะครับ ขึ้นไว้ในอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ เอาไปศึกษากันก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราเขียนแล้วเนี่ย compile แล้วเนี่ยเราไม่มีบอร์ดเนี่ยเราก็จะรู้ได้ยังไงว่ามันทำงานหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สมมติว่า edit เรียบร้อยแล้วก็มาที่ ทดลองให้มันหมุนนะครับนะครับ ก็จับ ตัวนี้ก็คือตัวจับ จับไอ้ volume นะฮะ จับ volume analog นะครับ จับ volume ว่าเราหมุนไว้กี่เฮิร์ตนะครับ เราคาไว้กี่เฮิร์ตมันก็จะเริ่มเอาตรงจากตรงนั้นนะเริ่มต้นตั้งแต่ตั้งแต่สิบเฮิร์ตนะครับ run ไปจนถึงที่เรา volume speed ที่เราตั้งไว้นะครับ run ออกมานะครับ ก็ส่ง อ่า เอส พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ออกไปที่ หก ช่องแล้วนะครับ ถ้าเรามีบอร์ดมันก็จะเริ่มหมุนละนะครับ เริ่มหมุน หมุนไปถึงเฮิร์ตที่เราตั้งไว้นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ loop loop นี่ก็จะตรวจจับอีกว่าเราเราได้หมุนเปลี่ยนมันไหมถ้าเปลี่ยนก็มันก็จะเปลี่ยนความถี่นะครับ เปลี่ยนเฮิร์ตให้นะครับ แต่ถ้าไม่หมุนอะไรมันก็วนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ วนอยู่อย่างเงี้ย แต่ขณะที่มันวนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ใน loop นี่นะครับ มันก็ตรวจเช็คอ่า เขาเรียกว่าตรวจเช็ค ตัวเช็คสวิตช์ลูกลอยไปด้วยนะฮะตัวนี้สวิตช์ลูกลอยนะครับ อันนี้คือสวิตช์ลูกลอย เวลาน้ำมันล้นนะครับ มันก็จะจะได้ตัดนะครับ จะจะขึ้นคำว่า overflow นะครับ แล้วก็ตัด ไอ จี บี ที แล้วก็ตัดมอเตอร์นะครับ ไม่ให้มอเตอร์หมุนนะครับ ไม่ให้มอเตอร์หมุนนะครับ ก็จะมีอะไรอีกอ ใน loop นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ใน loop นี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็แค่นี้เองนะครับ ก็จบละนะครับ ก็จบละ ต่อมาก็เป็น interrupt นะครับ พอ loop เนี่ยมันก็จะกระพริบไฟด้วยนะครับ กระพริบไฟให้ด้วยนะครับ ไฟในบอร์ดนะครับ interrupt ก็คือถ้ามีการ overload อะไรต่างๆเนี่ยก็จะมาส่วนนี้นะครับ interrupt ที แอล ไอ นะครับ request นะครับ แต่ปกติแล้วมันก็จะ interrupt เฉพาะมาทำ sine wave อยู่ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ sine wave จะทำแค่นี้นะครับ ถ้ามันเป็นเรา jumper ไว้เป็นสามเฟสนะครับ มันก็จะ run ตรงนี้นะครับ run ตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ ต่างกันสามเฟสต่างกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แต่ถ้าเรา jump ให้เป็น single phase นะครับ มันก็จะมา run จุดนี้ ไอตัว เอส ที ดับเบิลยู เอ็ม มันก็จะ ห่างกันแค่ เก้าสิบ องศานะครับสำหรับ single phase นะครับ แล้วขณะเดียวกันก็ นับด้วยนะครับ เพราะว่าทั้งหมดมี หกสิบสี่ นะครับ ถ้ามันเป็นศูนย์นะครับ ก็ให้มัน low นะครับ ถ้านับถึง สามสิบสอง ก็ให้มัน high ก็เท่ากับว่าตัวนี้เป็นเฮิร์ตให้เรานะครับ เพราะว่า เฮิร์ตหนึ่งลูกเนี่ยมันนับจากศูนย์ถึง สามสิบเอ็ด นะครับ ศูนย์ถึง สามสิบเอ็ด นะครับ อันนี้มันศูนย์ถึง สามสิบสอง ถ้าเป็น สามสิบสอง แล้วมันก็ อ่า ก็จะปิดนะครับนะ สามสิบเอ็ด จริงๆก็ศูนย์ถึง สามสิบเอ็ด นั่นแหละครับ แต่นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปถึง สามสิบสอง ก็จะ high นะครับ แต่ถ้าจะให้ถูกต้องเลยเนี่ยต้องศูนย์แล้วก็ไปเปิดที่ สามสิบเอ็ด อันนี้ มัน เราจะได้รู้ว่าครึ่งหนึ่งของ หกสิบสี่ คือ สามสิบสอง นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยครึ่งหนึ่งของ หกสิบสี่ เนี่ยเราต้องนับศูนย์ไปด้วยนะครับศูนย์ก็คือตำแหน่งนั้นด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรมันก็เลื่อนนิดเดียว เลื่อนแค่ตำแหน่งเดียวตัวเลขเดียวนะครับ นี่คืออทั้งหมดนะครับทั้งหมดแล้วเวลาเรา ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะออกมา ในนี้ครับใส่เข้าไปในบอร์ดนะครับ แล้วก็เอา scope จับมันก็จะได้นะครับ อันนี้ก็ต้องอไปศึกษาเอานะครับ เอาเอาเอาโปรแกรมเนี้ยไปศึกษาเอานะครับ ไปศึกษาเดี๋ยวผมให้ไว้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีไม่กี่บรรทัด ก็คงจะแยกไปเป็นสัก ช่องละห้าสิบบรรทัดเพราะว่าเราเอาใส่ไปตรงคอมเมนต์ไงไปใส่ตรงคอมเมนต์เนี่ยมันก็จะได้เป็นส่วนส่วนส่วนไปนะครับแล้วก็เอาไป Copy แล้วก็รวมกันเอากันแล้วกันนะครับ ครับก็ตอนนี้ก็ อี พี ที่หกก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเรามาทำบอร์ดทำอะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็มาบัดกรีบอร์ดบัดกรีอะไร ให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ส่งแผ่นปริ้นออกไปทำแล้วนะครับ นะก็มาต่อที่ อี พี ที่เจ็ดนะครับ